สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกลับมาพบกันอีกครั้งกับซีรีส์จีนรักสุดใจนายบอดี้การ์ด อี พี ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องเราเอาไว้ด้วยนะคะในวันต่อมานางเอกตื่นขึ้นก็เจอวีเวยเธอทักมองเห็นแล้วเหรอมองเห็นตั้งแต่เมื่อไหร่นางเอกหันมากล่าวเตือนอย่าพยายามจะโกหกอะไรฉันอีกเรื่องเธอกับชีซ่านฉันรู้หมดแล้ววีเวยแกล้งทำเป็นตกใจอ๋ออย่างนั้นเหรอนางเอกก็พูดต่อหลายอย่างที่เกิดขึ้นเรายังไม่ได้คุยกันให้ดีเธอหันมองเราสองคนยังมีอะไรให้คุยกันอีกนางเอกบอกว่ามีเช่นเธอไม่เคยบอกฉันเลยว่าทำไมถึงทำกับฉันแบบนี้ทำไมถึงได้เกลียดฉันขนาดนี้กันฉันไปทำอะไรให้เธอเธอตอบกลับลืมไปแล้วเหรอว่าเราเจอกันยังไงพ่อฉันเป็นคนขับรถให้พ่อเธอไงหลายปีที่ผ่านมาพ่อฉันรับใช้พ่อเธอตอนเด็กๆเขาก็ชี้เธอแล้วบอกว่าคุณผู้หญิงคนโตฝากฝังให้ฉันรับใช้เธออย่างดีในอนาคตเหมือนกับที่พ่อฉันรับใช้นายท่านหลินนางเอกบอกว่าเธอไม่เคยมองวีเหวยเป็นสาวใช้เลยฉันคิดว่าเธอเป็นพี่น้องที่ดีที่สุดของฉันด้วยซ้ำวีเหวยก็หัวเราะลุกขึ้นแล้วยังไงล่ะเธอก็อยู่สูงกว่าฉันเสมอนั่นแหละนางเอกปฏิเสธว่าไม่เคยคิดอะไรแบบนั้นเลยวีเหวยจึงนั่งลงฉันจะบอกอะไรให้เธอรู้เอาไว้นะพระเอกอยู่ข้างเธอก็คงจะบรรลุจุดหมายของเขาแล้วเธอรู้ไหมว่าทำไมฉินกรุ๊ปถึงได้ล้มละลายแล้วก็หัวเราะออกมานั่นก็เป็นเพราะว่าพ่อเธอหลอกลวงครอบครัวของพระเอกให้ล้มละลายไงแต่นางเอกไม่เชื่อวีเหวยท้าให้นางเอกไปหาข้อมูลดูได้เวลานั้นหงฟู่ควบรวมบริษัทตระกูลฉินมันเป็นข่าวใหญ่มากเลยนะในโลกธุรกิจพ่อพระเอกกับพ่อของเธอเป็นเพื่อนกันมาตั้งหลายปีพ่อของเขาต้องฆ่าตัวตายเพราะทนรับความล้มเหลวไม่ได้ความโชคร้ายของทุกคนรอบตัวเธอมันเกิดขึ้นก็เพราะพ่อเธอนั่นแหละเธอปาดน้ำตาปลอมๆของตัวเองและลุกขึ้นเดินจากไปด้านโจโม่ก็เข้าไปปลุกพระเอกที่วันๆก็เอาแต่ดื่มกับนอนไม่สนใจอะไรขู่ว่าถ้าเขาไม่ยอมลุกขึ้นมานางเอกก็จะตกอยู่ในอันตรายอย่าลืมนะว่าชีซ่านกับวีเวยยังอยู่ที่นั่นนายทำแบบนี้จะปกป้องอะไรเธอได้พระเอกตัดพ้อว่านางเอกไม่ต้องการเขาแล้วโจโม่พูดจาเตือนสติเขาอีกครั้งและเดินจากไปด้านชีซ่านโทรคุยกับจี้ซิงปลายสายยืนยันว่าสัญญาชีวิตและความตายของสองคนนั้นเป็นโมฆะแล้วเลิกโทรมาสักทีแล้ววีเวยก็เดินเข้ามาในห้องนางเอกมองเห็นมานานมากแล้วเธอรู้เรื่องของเราสองคนแล้วด้วยเราคงรอต่อไปอีกไม่ได้แล้วแล้วมันเกิดอะไรขึ้นหรอชีซ่านก็ทรุดตัวลงนั่งจบเฮแน่พระเอกเข้ายึดจี้ซิงได้แล้ววีเหวยรีบถามถึงสัญญาหุ้นที่เขาจะโอนให้ชีซ่านพูดต่อเขาตกลงกับฉันว่าจะออกไปจากตระกูลหลินนั่นก็เป็นแค่การซื้อเวลาให้ตัวเองเท่านั้นไอ้คนสารเลวแกหลอกฉันตอนนี้ฉันไม่เหลืออะไรแล้วจริงๆวีเหวยถามถึงหุ้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของหงฟู่ที่เขาถืออยู่ชีซ่านตอบกลับว่าเอาไปจ่ายหนี้หมดแล้วแล้วตอนนี้จะทำยังไงต่อไปดีแต่แล้วก็คิดถึงนางเอกขึ้นมาฉันจะไปขอร้องให้เธอยกโทษให้ฉันวีเหวยรีบห้ามบอกว่านางเอกไม่มีทางให้อภัยเขาแน่แต่ชีซ่านบอกว่าฉันจะโบยความผิดทั้งหมดไปที่เธอ เธอรีบหันมองเขา เราอยู่ด้วยกันมานานตอนนี้คุณจะใช้ฉันเป็นโล่เหรอ เขาพูดต่อ นี่เธอคงไม่คิดว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาฉันชอบเธอจริงๆหรอกใช่ไหม ที่ฉันเข้าหาเธอก็เพราะว่าฉันจะได้รู้จักกับนางเอกเท่านั้นแหละ วีเหวยนั้นเสียใจมากจึงขู่ว่าเธอรู้ข้อมูลเบื้องลึกของเขา แต่เขาจ้องเธอ เธอรู้จักฉันดีที่สุดก็คงจะรู้ว่าฉันทำอะไรได้บ้าง อย่าบังคับให้ฉันทำมันก็แล้วกัน แล้วก็รีบวิ่งไปพบนางเอก ฉันขอเวลาแค่ไม่กี่นาที ฉันอยากสารภาพทุกอย่างกับเธอนางเอกจึงเดินมาที่ห้องรับแขก เขาเดินมากอดนางเอกจากด้านหลัง นางเอกรีบผลักออกอย่างรังเกียจ เขายอมรับว่าทุกอย่างนั้นเป็นความผิดของเขา แต่ฉันไม่เคยรู้เลยด้วยซ้ำจนกระทั่งวันนี้ ฉันปล่อยเธอไปอีกไม่ได้แล้ว ทั้งหมดนั่นมันเป็นความผิดของวีเวย ฉันไม่ควรฟังคำยุยงของเธอ และปล่อยให้เธอมาควบคุมฉันไว้ได้ และอธิบายอะไรต่อมีอะไรอีกมากมายให้พ้นความผิดของตัวเอง นางเอกหันไปมองเขา จะแสดงต่อไปอีกนานแค่ไหนกัน คุณเป็นคนจัดการพ่อฉันทำไมถึงไม่ยอมรับอีก เขาปฏิเสธว่าไม่ได้ทำ การจากไปของพ่อคุณเป็นอุบัติเหตุ นางเอกหันไปมองเขา ไม่ได้จัดการกับพ่อฉันใช่ไหม แล้วทำไมต้องขโมยเส้นผมของพ่อฉันไปด้วย น่าเสียดายนะที่คุณไม่เคยรู้อะไรเลยจนถึงตอนนี้ ฉันจะบอกให้ เส้นผมพวกนั้นมันเป็นของปลอม และไม่มีทางตรวจสอบอะไรได้หรอก ชีซ่านก็เริ่มโกรธ เธอรวมหัวกับพระเอกหลอกฉันอย่างนั้นเหรอ นางเอกก็ยิ้มเยาะ ถ้าไม่วางแผนแล้วจะรู้ได้ยังไงว่าคุณเป็นฆาตกร เขาหันมาจ้องเธอ คิดว่าจะขู่ฉันได้เหรอ เธอไม่มีหลักฐานอะไรเลยด้วยซ้ำ นางเอกตอบกลับ ไม่ช้าหรือเร็วฉันก็ต้องมีแน่ เขาขยับมาใกล้ เดิมทีฉันอยากจะคืนดีกับเธอนะ แต่ถ้าหากเธอยืนการว่าจะเลิกกับฉัน ฉันคงไม่สุภาพกับเธอตามที่ฉันวางแผนเอาไว้หรอกนางเอกท้าให้เขาจัดการเธอเลยถ้าทำได้ พร้อมกับผลักเขาออกไป เขารีบยิ้มเยาะ ฉันไม่จัดการเธอหรอก เพราะฉันยังไม่ได้หุ้นของเธอเลย ฉันจะต้องดีกับเธอก่อน ลืมไปแล้วเหรอว่าเราจะแต่งงานกัน จากนั้นเขาก็พยายามจะล่วงเกินเธอ แต่พระเอกนั้นพุ่งเข้ามาลากตัวเขาออกไป ฉันขอเตือนให้ออกไปซะตั้งแต่ตอนนี้ แต่ชีซ่านกลับเดินมาชี้หน้าพระเอกเกมมันเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้นแหละ ฉันจะค่อยๆเล่นกับนายไปอย่างช้าๆ แล้วก็เดินจากไป นางเอกนั้นลุกขึ้น คุณมาทำไม พระเอกก็เดินไปกระชากกล้องวงจรปิดออก เธอคิดจะทำอะไรอ่ะ เธอจะใช้ตัวเองเป็นเหยื่อบังคับให้เขาจัดการกับเธอใช่ไหม ทำไมถึงได้ทำอะไรโง่ๆแบบนี้ เธอบอกว่ามันไม่เกี่ยวกับเขา แต่พระเอกจับแขนเธอไว้ ตราบใดที่มันเป็นเรื่องของเธอมันก็คือเรื่องของฉัน นางเอกก็ร้องไห้ แล้วทำแบบนี้กับฉันทำไม ฉันเป็นลูกของศัตรูนายนะ พ่อฉันจัดการพ่อนาย นายไม่จำเป็นต้องทำอะไรแบบนี้เลยด้วยซ้ำ ไปซะ นางเอกจะวิ่งหนี แต่พระเอกก็วิ่งตามมากอด คุณรู้เรื่องทั้งหมดแล้วเหรอ นางเอกยอมรับว่ารู้แล้ว และฉันก็รู้อะไรอีกเยอะด้วย ฉันขอโทษตระกูลฉินแทนพ่อฉันด้วย แต่ฉันคงไม่กล้าเผชิญหน้ากับนายได้อีก พระเอกรั้งเธอไว้ เรื่องพวกนั้นมันไม่สำคัญอีกเลย แล้วนี่มันก็ไม่ใช่ความผิดเธอด้วย นางเอกหันมาร้องไห้แล้วถามว่าเขาทำแบบนี้ทำไม ตั้งแต่มาที่บ้านและอีกหลายอย่าง ทำไมต้องปกป้องฉันครั้งแล้วครั้งเล่า พระเอกหันมองเธอ มันเป็นเพราะว่าฉันรักเธอ ตั้งแต่ฉันรู้ว่าฉันรักเธอ ฉันก็ลืมเรื่องราวความแค้นทั้งหมดไปแล้ว ฉันต้องการแค่ปกป้องเธอเท่านั้น นางเอกบอกว่าแต่เธอลืมทุกอย่างที่เกิดขึ้น และรักเขาไม่ได้ เราสองคนถูกลิขิตมาให้อยู่กันคนละเส้นทางกัน อย่าพบกันอีกเลย แต่พระเอกก็ดึงเธอมากอดขอร้อง อย่าพูดแบบนี้กับฉันอีกได้ไหม เธอจากไปฉันก็เหมือนตายไปแล้วครึ่งนึง เราลืมทุกอย่างเราเริ่มต้นกันใหม่ได้ไหม นางเอกทำไม่ได้ตราบใดที่ฉันเห็นคุณฉันก็เห็นความเจ็บปวดที่พ่อทำเอาไว้กับคุณฉันขอร้องคุณละปล่อยฉันไปเถอะพระเอกค่อยๆปล่อยมือได้ถ้าเธอต้องการแบบนั้นแต่ว่าฉันจะอยู่เคียงข้างเธอไม่ว่าเธอจะเห็นด้วยหรือไม่ก็ตามทั้งสองคนมองกันทั้งน้ำตาต่างคนก็ต่างอยากเจอกันอยากอยู่เคียงข้างกันแต่ก็ทำได้เพียงยืนใกล้กันแต่สัมผัสกันไม่ได้พระเอกนั้นยังคงปกป้องนางเอกอยู่ไม่ห่างหลายวันต่อมานางเอกเดินออกมาจากห้องพยายามมองหาพระเอกแต่ก็ไม่เจอแล้วไปแล้วอย่างนั้นเหรอแบบนี้ก็ดีเหมือนกันแต่เวลานั้นมีสายเข้ามานางเอกจึงรีบออกเดินทางมาที่บ้านของพระเอกทันทีโจโม่รีบห้ามยังไม่ให้เธอเข้าบ้านและต่อว่านางเอกใจร้ายเขาบาดเจ็บเพราะคุณสุดท้ายก็ต้องมาป่วยเพราะคุณอีกที่พ่อคุณทำเอาไว้มันยังไม่พออีกเหรอหรือคุณต้องให้เขาจากไปก่อนถึงจะยอมจบเรื่องนี้ใช่ไหมนางเอกรีบถามว่าเขาเป็นยังไงบ้างโจโม่บอกว่ากลับมาบ้านก็กินยาและสลบไปแล้วนางเอกจึงรีบวิ่งขึ้นไปหาพระเอกที่ห้องนอนทันทีเมื่อพระเอกเห็นนางเอกก็ลุกขึ้นจับมือเธอจริงๆแล้วเธอยังเป็นห่วงฉันใช่ไหมนางเอกยอมรับว่าเป็นห่วงเขาจริงๆนั่นแหละคำพูดไร้หัวใจที่ฉันเคยบอกคุณก่อนหน้านี้หรือที่ฉันไล่คุณไปหรืออะไรก็ตามทั้งหมดที่พูดไปก็เพราะเป็นห่วงเพราะว่าแคร์คุณมากและไม่อยากให้คุณต้องทนใช้ชีวิตแบบนั้นต่อไปพระเอกตอบรับฉันรู้ฉันก็ไม่อยากให้เธอทรมานตัวเองเหมือนกันนางเอกพูดต่อฉันคิดมาหลายวันแล้วถ้าคุณหายไปจริงๆก็คงดีพระเอกบอกว่าเธอโกหกนางเอกร้องไห้ใช่ฉันโกหกคุณคุณโกหกฉันหลายครั้งแล้วไม่ยอมให้ฉันโกหกคุณสักครั้งเลยเหรอพระเอกดึงนางเอกเข้ามาใกล้ขอร้องละอย่าผลักไสผมออกไปจากคุณอีกเลยผมยอมให้คุณโกหกผมก็ได้นางเอกตอบกลับว่าจะโกหกเขาทุกคำพระเอกให้เธอยกตัวอย่างเธอจึงบอกว่าฉันเกลียดคุณมาโดยตลอดเช้านี้ฉันก็ไม่ห่วงคุณเลยสักนิดตอนที่คุณไม่อยู่ฉันก็ไม่เคยคิดถึงคุณเลยและฉันไม่รักคุณพระเอกจึงเข้าไปจูบเธอด้วยความคิดถึงนางเอกก็จูบเขาตอบรับพระเอกขอร้องเราหยุดทรมานกันและกันอีกได้ไหมนางเอกจึงโอบคอพระเอกมาจูบเพื่อเป็นคำตอบและล้มตัวลงบนเตียงจูบเขาแต่พระเอกก็พลิกตัวเองกลับมามองหน้านางเอกด้วยความรักจากนั้นพวกเขาก็ได้ใช้เวลาดีๆร่วมกันนางเอกตื่นขึ้นอีกครั้งเพราะมีข้อความเข้าเธอจึงขยับไปหอมแก้มพระเอกและลุกขึ้นจากเตียงอีกทั้งยังห่มผ้าให้เขาอย่างดีจากนั้นเธอก็ขึ้นรถมาพบกับชีซ่านมีอะไรก็รีบพูดมาเขาให้นางเอกดูวิดีโอบางอย่างโมเหยาขอร้องละฉันตายไม่ได้นะฉันจะให้ทุกอย่างกับนายแต่ลูกฉันอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีฉันเขาตอบกลับแล้วตอนที่คุณทำล่ะเคยคิดถึงเมียกับลูกบ้างไหมนางเอกคืนโทรศัพท์ให้เขาอยากบอกอะไรก็พูดมาเถอะเขาตอบกลับแล้วไม่เห็นเหรอคนที่เปลี่ยนพินัยกรรมไปก็คือพระเอกคนที่คุกคามพ่อคุณก็คือพระเอกเขาโอนเงินฉันไปอีกหกสิบล้านนี่ไม่คิดว่าการจากไปของพ่อคุณมันเกี่ยวอะไรกับเขาบ้างเหรอนางเอกหันมองแล้วยังไงล่ะฉันเชื่อใจเขาชีซ่านถามกลับรู้จักกันนานแค่ไหนถึงได้เชื่อใจเขาและรู้ไหมว่าเขาคือลูกของฉินพูดยังไม่ทันจบนางเอกก็พูดต่อให้ลูกชายคนเดียวของฉินกรุ๊ปปัจจุบันคือผู้ถือหุ้นรายใหญ่ที่สุดของหงฟู่ฉันรู้เรื่องหมดแล้วอยากพูดอะไรกับฉันอีกไหม เขาหันมองเธอไม่คิดเลยนะว่าเธอจะชอบเขาจนหน้ามืดตามัวแบบนี้งั้นฉันคงจะปล่อยให้เขามีชีวิตอย่างมีความสุขต่อไปอีกไม่ได้แล้วล่ะนางเอกจึงขู่เขากลับเขาถามว่าเธอจะทำอะไรฉันจะฟ้องฉันอย่างนั้นเหรอจะเอาหลักฐานอะไรมาฟ้องฉันที่ศาลน่ะเขาพูดด้วยข้อมูลและหลักฐานนะฉันไปปรึกษาทนายมาแล้วเงินที่ถูกพระเอกขโมยไปนั้นส่วนที่เธอบอกว่าฉันลงมือกับพ่อเธอคงต้องขอโทษด้วยนะหลักฐานน่ะมันหายไปจากโลกใบนี้แล้วล่ะ